ก็นะครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ข้างหน้านะ ก็คือบราว ที่ผมไปบวก3มา ในวงการนี้ใครจะปั้นบาร์ได้เร็วกว่าผมล่ะครับเฮ้ย มองไม่ค่อยจะเห็นขอถอดแว่นกันนะครับ โอเคนะ คลิปนี้พี่ก็ขออนุญาตไม่ต้องเปิดตัวนะครับเพราะพี่เปิดตัวแบบโคตรหล่อแล้วครับน้องๆโอเค มาก็พี่ก็ได้หายไปเป็น10กว่าเอ้ย2 อาทิตย์เปล่าวะน่าจะ2 อาทิตย์ปะ นะพี่จำไม่ได้นะเพราะว่าพี่ก็จะไปแอบปั้นเจ้าตัวนี้มานะใช้เวลาค่อนข้างนิดนึงนะมันชมว่าพี่สายฟรีนะครับไม่ใช่สายเสียเงินนะ ขอเสยผมแป๊บนึงนะครับ พี่มองไม่เห็นนะโอเคมาวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้าบาวตามสัญญาเนาะ ทุกคนก็คงจะรอดูคลิปพี่อยู่เลยแต่พี่ไม่มาลงสักทีไงมาดิดู status ก่อนเลย เจ้าบาวตัวนี้นะ เลือด250 ล้านนะ โอ้โหนี่ขยับไม่ max ถ้า max นี่ผมว่า มีเหยียบ300 ล้านคือพี่ใส่เป็นเจ้าเกียร์ธนูเนาะแต่ตอนนี้ที่พี่เห็นเขานะเขาแม่งเล่นกันเป็นเกียร์โจมตีเว้ยน้องๆคือเนี้ยมันจะตีแรงนะ100,000อะแต่ถ้าเราใส่เกียร์โจมตีอ่ะมันจะตีประมาณ5 ล้านปะ5 ล้านมั้งแม่งแรงมากแต่พี่ก็ไม่รู้มันแล้วแต่ความถนัดว่าพี่เล่นเป็นธนู ดีกว่าแต่พี่ก็อยากเล่นลองเล่นโจมตีเพราะพี่แม่งไปตีพวกที่มาใส่โจมตีพี่แพ้ว่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมพี่ ได้ทำการติดทนายเข้ามานะครับเอ้ยใครบอกว่าพี่ไม่เล่นมันแล้วนี่ตัว god tier ของจริงมาเลยมันไม่ต้องพูดเยอะหรอกครับพี่จะโชว์ให้ดูนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะโอเค อีก3ตา เราจะพูดซ่อนเร้นอันนี้แหละ คือพี่คาดเดาไม่ได้เว้ยมันจะมีตัวบินไหม โอมหัวก้อยพี่ว่ามีพี่จะเอากันบินไป แต่มันไม่มี หนึ่งนะครับผมกูก็แทงตาจังเลย เอาเป็นพี่จะไม่เอาการบินไป ใจไง เพราะกูไม่ค่อยเจอทีมตัวบินเท่าไหร่ มีเปล่าวะไอชื่อคุ้นๆกูว่ามี ปะ เฮ้ยไม่มีเอ้ยไอ้นี่ชื่อมันคุ้นตาจังเลยนะทำไมมันอยู่ตรงนี้วะ ใช่ปะ ไอ้นี่ ลูกหรือมันเป็นลูกน้องกันเปล่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าวะอะไรเนี่ยใครมาแจ้งเตือนเนี่ยเอ้ยมันก็มาทักเนาะทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ทักเนาะมาทักตอนอัดเกมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ยฮะ มันจะมีใครเนาะโหดกว่านี้อีกหรือเปล่านี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเกือบลืมโหดที่สุดในโหดกว่านี้ในเกม Line Ranger อ่ะโอ้โห เกมที่พี่โหดที่สุดในโลกก็คือเกม Line Ranger แล้วก็เกม Roblox นะครับน้องๆเกมเด็กๆอะครับเฮ้ยเกมเด็กพี่ก็โหดทุกเกมอะพี่ชอบรังแกเด็กนะเอามาดิมาดิครับ โอเคมันโอ้โหเห็นปะช้างนี่มันโกงนะอยากให้มันได้เหยียบหน้าบ้านนะเว้ย มันทุบทีตัวเรามันกระเด็นกระเด็นไม่ใช่ skill เลยนะ โอ้กูว่า กูหลุดละเอ้กูหลุดละ โปรแกรมครับโปรแกรมครับมึงเอาหน่อยมึงเอาหน่อย ไม่ใช่อัดแล้วหลุดอย่างเงี้ยเอาเสียหน้าหมดเลยคอมพี่เป็นล้านครับถ้ามันหลุดโชว์ master 1แล้วเหรอ master 1แล้วเหรอโอ้โหบวก110คะแนน เจ้า ความจริงมันบวก1ล้านคะแนนนะแต่ตอนนี้มันไม่เห็นนะครับมัน bug นะแต่พี่โอเคก็กลับมาแล้วนะ โปรแกรม BlueStacks สุดกากของพี่มันหลุดนะ คือที่พี่เลือกใช้โปรแกรมนี้เพราะ FPS มันดีกว่า LD เว้ยแต่ที่มันชอบหลุดนะมันชอบมีอาการค้างนะ กูแพ้จริงด้วยโอ้โหโคตรเสียศักดิ์ศรีเลยว่าแล้วมันก็จะดีใจแล้วว่าไอ้นี่มาตีแพ้กูมึงมาดูคลิปกูด้วยนะครับมึงเป็นคนประเทศอะไรมึงก็ขวักมาดูคลิปกูด้วยมึงก็ดูช่องเนี่ยชื่อกูมีช่องติดอยู่เนี่ย Aqua YT น่ะมาดูด้วยนะ พวกกูแพ้มึงเพราะว่าโปรแกรมมันหลุด เพราะฉะนั้นอย่าได้ใจไปนะครับ โอเคทีมนี้ก็จะเป็นคู่ต่อสู้ที่วัดใจกับพี่นะเพราะว่าเกียร์นี้ถือว่า อูมามินะ WW Bistone คนสุดท้าย ที่จะได้รับพลังของพี่ที่มันสถิตในตัวเนี่ยสัตว์อสูรนะ พี่ก็ไม่อยากคำรามมันออกมานะครับเดี๋ยวข้างห้องด่าพี่นะโอเคบิสโตนมีตัวบินปะ โอ้โหผมกูก็เนาะนับวันนับวันกูต้องไปตัดออกบ้างเนี่ย บิสโตนไม่มีตัวบิน เอาพลังทนายของพี่ ที่สะสมมา 1,000 ล้านปี ไปชิมซะ บิสโตน ชุบ ชุบ มันใน auto เนี่ยเอ้ยบอท auto เนี่ยโอเคนะครับบอท auto พี่สบายมือนะพี่จะกดแค่ spacebar ที่โคตรจะดังของพี่นะคีย์บอร์ดมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะปุ๊บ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 คีย์บอร์ดมันดีนั่นแหละเขาเรียกว่าสวิตช์ที่มันอะไรก็ไม่รู้สักสวิตช์หนึ่งนะพี่ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องไอทีนะ โหผมพี่นี่มันก็แบบ น่ารำคาญจริงๆอะ แต่ก็ไม่ตัดแล้วมันไม่หล่อคนพี่ต้องหล่อตลอดเวลานะครับ handsome every day handsome all the time นะนี่ก็เป็นคำคมจากเดวิดป๊อปนะที่พี่ใช้ในหัวใจพี่ทุกวันนะ พี่ต้องหล่อทุกวันนะครับถ้าวันไหนพี่ไม่หล่อพี่จะรู้สึกว่าพี่จะไม่มีแรงนะ โอเค WW Stone นายก็น่าจะรู้นะครับว่าพลังแห่งตัวอะไรวะพลังแห่ง ทนายพี่ มันโหดเหี้ยมขนาดไหน เกินที่มนุษย์อย่างคุณจะรับไหวนะครับ มันใช่เรื่องหรือเปล่า เดวิดป๊อปสอนเอาไว้นะ โอ้ ก็ชนะแล้วเหรอ ฮะ ชนะตอนไหนวะโอ้โหพี่ได้ทำการเคลียร์บิด มันไม่ใช่ชื่อบิดสโตนนี่ว่ามันชื่อ บิสวันนะ เออมันชื่อบิสวัน กูว่าเนี่ยพี่ตัดช่วงแรกออกดีกว่าพี่ทำใหม่เลย เพราะว่ามันหลุดโอเค บิส มันชื่ออะไรวะบิส บิซอนบิซอนนะครับบิซอนโอเคนายบิซอนนี้ก็ได้รับความพ่ายแพ้ของพี่ไปแล้วกูต้องมาเสียเพชรซ้ำนะจาก730เหลือ709โอเคพี่ว่าวันนี้พี่จะเป็นคนที่ไม่หัวร้อนนะครับ เพราะพี่รักคนดูพี่รัก everything นะโอ้โหแม่งกูพูดถึงเดวิดป๊อปเดวิดซันมาเลยว่ะ แล้วเดวิดซันจะเป็นคู่รับมือของพี่นะ อุ้ยน้องเฮ้ย เกียร์เองจะโหดเกินไปหรือเปล่าวะฮะ เอ้ยกูจะแพ้ปะเนี่ยน้อง แล้วใครมันกลัววะฮะใครมันกลัว มันไม่มีตัวบินหรือเปล่าไม่ได้ดูนะ ใครเห็นก็ช่วยบอกพี่แล้วกันโอ้ดูกดก่อนกูกดก่อนเดี๋ยวกูแตกนะครับน้องโอเคมา เดวิดโอ้ยเดวิดใจเย็นๆหน่อยครับเปิดมาก็จะแข่งกูเลยโอ้กรุณาเสกตัวหน่อยครับบอทกูว่ามาเขาโคงแหลกอย่างนี้ รู้สึกว่าจะมีทรง นี่นะครับแทงที่มันไม่มีพลังชีวิตก็เท่ากับเศษหินนะครับที่ทำให้พี่เกลี่ยทิ้งได้ง่ายๆนะก็ดูไว้นะครับอย่าบ้าพลังโจมตีเยอะจนเกินไปนะคือคุณใส่พลังโจมตีได้เว้ยแต่ใส่แบบสักตัวหนึ่งก็พออีกตัวหนึ่งเน้นเลือดไปเลยเพราะคุณก็รู้ว่า damage เกมเนี้ยแม่งไม่สมดุลนะครับบทจะแรงก็แรงขี้แตกนะเพราะว่าอย่างนั้นคุณก็ต้องกันเหนียวไว้ damage หนึ่งตัวพลังชีวิตหนึ่งตัวนะ แต่ของพี่มันพลังชีวิต2ตัวไง พี่ขออนุญาตนะเสยผมแป๊บนึงนะ โอเคพี่คิดว่าน่าจะ มันไม่เข้าตาพี่ละโอเคแล้วคนนี้คุณ LR มันจะฟักตุ๋ยนะครับมันชื่ออะไรวะโอ้โห โอ้ย เกียร์เลยครับเนี่ย คุณ LR ก็อ่านว่าคุณ L มาเสี่ยงเม้งนะโอเคเสี่ยงเม้งมันไม่มีตัวบินเพราะงั้นพี่ก็จะตีแม่งอย่างนี้เลยนะ พี่โหดเนี่ยครับโหดที่สุดในโลกนะโหดที่สุดใน Line Ranger นะใครคิดว่าโหดกว่าพี่ก็กรุณาแสดงตัวก็ติดต่อพี่มาทางช่องทาง191ได้เลยนะครับ พี่จะพร้อมจะตบคุณเลย <gasps> ยังไม่แพ้นะมันเป็นสัญญาณที่ว่าพี่อ่อยเหยื่อให้มันตายใจนะครับ บอท Line Ranger มัน stupid นะครับ <laughs> Line Ranger มันโง่นะครับเฮ้ยขอโทษนะขอโทษนะ Line Ranger ไม่จะด่า Line Ranger นะ เกมมันกากนะครับเกมมันไม่ค่อยจะมีอัลกอริทึมความสมดุลเลยนะเกมมันเลื่อยเปื่อยนะโอ้โหพี่ทนเล่นมาได้ตั้งขนาดนี้พี่เล่นตั้งแต่ป.5 คิดดูดิ พี่รักเกมนี้ขนาดไหน แต่สักวันพี่ก็ต้องขายมันนะเพราะว่าพี่ เอามันมาแพงเกินนะพี่จะต้องขายมันสักวันนะครับเพราะงั้นเสียๆทั้งหลายโปรดติดตามช่องพี่เยอะๆนะครับพี่จะได้ขายไอดีพี่ให้พวกคุณนะ <laughs> ว่าพี่ได้หลอกขายไงล่ะหลอกขายราคาที่แพงไงล่ะ <laughs> ของคนที่จะซื้อไอดีพี่เนี่ยไม่อยู่ในกลุ่ม Line Ranger นะครับเดี๋ยวไม่ต้องรู้ราคานะ <laughs> พี่จะหลอกขายพวกคุณนะ โอเคมันก็ชนะง่ายเกินไปหรือเปล่าอ่ะเฮ้ย เกมมันมียากกว่านี้ไหมครับอันนี้คือที่ผมหลุดนะครับทุกคนอันนี้ไม่เกี่ยวนะ คือมันหลุดนะ เนี่ยเห็นปะมันหลุดมันจะไม่ขึ้นข้อมูลการเล่นเว้ยเนี่ยเห็นไหมไม่พบข้อมูลการเล่นซ้ำคือโปรแกรมมันค้างเว้ยคือพี่อัดครึ่งแรกมาพี่อาจจะตัดของครึ่งแรกมานิดนึงนะเพราะมันจะมีช่วงที่น่าเบื่อพี่จะเอาออกไปนะโอเคต่อดีกว่าถ้าพี่จะพูดอะไรที่มันน่าเบื่อมันจะทำให้คลิปมันไม่สนุกนะ โอเคนี่เขาก็เล่นเป็นทางม็อบไซคอนนะครับน้องๆโอเค เฮ้ยกิวนี้ กิว Double S อีกแล้วนะที่เราเจอกันในคลิปที่แล้วใช่ปะไม่เพราะคลิปที่แล้วไม่ได้เล่นคลิปที่แล้วพี่ไม่ได้เล่นทำไมกูต้องพูดว่ากูเล่นทั้งที่พี่ไม่ได้เล่น พี่ก็ต้องขอโทษที่ต้องพูดกูมึงเพราะบางทีพี่เผลอพูดโอเคนะครับเพราะพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดมันออกมาจากปากพี่แต่พี่เป็นคนที่ใส่สถุนนะครับเลยต้องพูดเยอะออกมานิดนึงนะ ก็โปรดเข้าใจพี่ด้วยนะ เฮ้ย แล้วมันจะปลาทั้งหนาเนี่ยบาวอ่ะเฮ้ยฮะ เก็บไว้กินบ้างเถอะ มันปลาอะไรอ่ะบาเลโต้อ่ะมันปลาอะไรวะมันคืออะไรที่มันปลามาทุกวันนี้พี่ยังไม่รู้เลยว่ะไอ้ที่มันเป็นนี่ปะเคบับหรือเปล่าใช่เคบับปะ มันปลาอะไรมาวะ เฮ้ยกดก่อนกดโลก่อน ไหนวะมันปลาเคบับปะวะมันปลาโอ้โหโอ้โห ตายหมดอย่างนี้ โอ้ยผมกูก็เนาะตายหมดอย่างนี้ก็เข้าทางเสือสิครับ ไหนไหนไหนดูหน่อย โอเค บาเลโต้บาว เก็บไว้กินนะครับอย่ามาโยนใส่ผมคนอย่างพี่มันโหดไงมันโหดเกินไปอ่ะ โอ้โหขึ้นมาที่13แล้วคลิปนี้กูล่อตั้งแต่มาร์ท3มาถึงมาร์ท1อ่ะ โอ้โห คือใจจริงอ่ะพี่แม่งไม่อยากเล่นทีมที่เจอตัวบินเลยว่ะ แป๊บนึงนะกูขอหน่อยเถอะผมกูมันแทงตานะครับน้องอย่าหมั่นไส้กูนะครับบอกไอ้แค่นี้แอกอะ ก็จะแอกก็จะทำไมอะครับ พี่ลูกหลานเดวิดป๊อปนะก็ต้องหล่อหล่อ everyday all the time นะครับมันไม่ใช่เรื่องปัญหาอะไรเลยนะเข้าใจเปล่า มันไม่ใช่ครับผมมันแทงตากูนะน้องมึงก็เข้าใจกูหน่อยนะ อย่ามาด่ากูไปเรื่อยเด้อ เฮ้ยกูลืมเอาการบินมา กูหมดแต่ขี้โม กูแพ้ น้อง ความพ่ายแพ้ครั้งแรกของพี่ แม่งโคตรเจ็บใจกูลืมเอาการบินมาโอ้โหกูออกเลย ไอดีนี้เฮ้ยไอ้นี่มันขายไอดีอยู่170,000นะครับ นี่เราลอง test ไอดี170,000ดิฮะ ไอดี170,000เจอทนายของพี่ มันจะรับมือไหวเปล่าฮะ นี่โอ้ยเกือบลืมเสกแล้วว่าผมเกือบอ่อยให้ไอดี170,000แล้วนะโอเคผมต้องรีบเสกตัวนะงั้นผมจะแพ้ไอดี170,000ไม่ได้เลยนะ ไหนดูดิไหวปะ ไหวไหวไหวแหละโอ้โหมาขนาดนี้แล้วแชมเปญมันไม่น่ากลัวแล้วครับเดี๋ยวนี้ตัวขี้หมานะ โอ้ยผมมาเป็นใจให้กูเถอะกูทำคลิปทั้งทีอ่ะ มันแทงตาพี่นะครับน้องๆเราต้องเข้าใจพี่นะไอดี170,000อ่ะ ไหวกับทนายผมหรือเปล่า นี่เป็นการประกาศศึกนะครับโอ้โหกูว่ากูแพ้กูว่ากูแพ้กูว่ากูแพ้แล้วกูเสกตัวไม่ออก กูขอโทษนะครับพี่ กูจะไม่ดูถูกคนอื่นไปเรื่อยนะครับ ผมขอโทษนะพี่นะอย่ามาว่าผมไปเด้อผมขายดีไม่ว่าผมเด้อ เพราะพี่ต้องเข้าใจนะครับว่าเกมตอนนี้เกมมันไอ้แม้บอทมันโหดนะครับเพราะว่าพี่ต้องเข้าใจว่าบอทเกมมันโหดนะบางทีพี่ก็อาจจะแพ้นะครับมัน ก็อย่ามาถือโทษโกรธกันเลยนะครับพี่นะ โอ้โหแม่งไม่พลิกด้วยว่ะถ้าพลิกนี่กูจะว่าจะเปลี่ยนคำพูดซะหน่อยมันไม่พลิกเฮ้ยน้อง อันนี้พี่ก็เข้าใจผมนะครับพี่นะมันแพ้เพราะว่าไม่ได้ทีมผมการนะครับพี่เพราะนะทีมผมโหดกว่าพี่นะ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น มันแพ้เพราะคอมโบนะครับพี่นะ พี่ก็เข้าใจผมนะครับ เหลืออีก2คนว่ะ โอเค ก็ไม่เท่าไหร่คือตอนนี้ไอตัวผู้หญิงอ่ะแม่งโกงมากเว้ยพี่สุ่มไม่ได้พี่ตามล่านะตอนก่อนจะหมดอีเวนต์กินโทคิพี่ไม่ได้เลยเว้ย ตัวมันโคตรจะโกงเลยตอนนี้คือแม่งมันติด combo แรกแบบเห็นบ้านน่าเกลียดมากนะจนเสกตัวไม่ออกเลยนะ ถ้ามีเวลาพี่ได้เสกตัวนิดนึงแล้วพี่ก็ชนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่มีเวลาเสกไงพี่ก็ชนะแต่คือเมื่อกี้พี่เสกตัวไม่ได้แล้วนะตอนแรกหลังจากจะชนะมันก็กลายเป็นแพ้เลยนะเพราะว่าพี่โดน combo เพิ่มแร่มันทุเรศเกินไว้น้องไปดูน่ะเรียบร้อยนะทีมเมื่อกี้พี่นี่จะเต็มกระดานแล้วเมื่อกี้เสก เนี่ยถ้ามีเวลาให้เสกพี่ก็ชนะ combo นี้ได้แต่ถ้าพี่เสกไม่ทันก็คือพี่ต้องแพ้นะ มันก็หลักการง่ายๆนะเพราะตอนนี้ combo มันมาแรงมากนะซึ่งทีมพี่ combo มันไม่สมดุลเท่าไหร่นะ ใช่เพราะพี่ก็มีแค่เพิ่มแร่ตัวเดียวแล้วถ้าจะมาใช้บากิมาใช้อะไรมันไม่เก่งนะครับน้องๆไม่ต้องมาใช้แทนหรอกมันไม่เก่งเลย combo มันติดช้าเว้ย เนี่ยถ้ามันมีวันแข่งตัวพี่ก็ชนะนะคนนี้พี่ มันชื่ออะไรวะพี่สุมันโต้นะก็ต้องเข้าใจนะครับว่า combo พี่มันติดดีจนผมแพ้นะ คือพี่เป็นคนไม่รับความพ่ายแพ้ไงคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วเรียบร้อยพี่ก็ทำการเล่นมาทั้งหมด30เพชรนะโอ้โหโคตรเจ็บใจกูใช้เพชรไปกับอะไรเนี่ยถึงกูจะดองไปสุ่มนะโอเคพี่มี700เพชรเดือนหน้าก็น่าจะมีประมาณพันกว่าเพชรพี่ก็จะทำการสุ่มปั้นตัวคนละโบแม็ก ใช่เพราะว่าบ้านพี่รวยไง บ้านพี่รวยพี่ไม่เติมเกมเฉยไงพี่รักครอบครัวนะครับพี่ต้องเอาเงินไปเลี้ยงเมียนะครับล้อเล่นนะครับไม่ใช่ความจริงเพราะพี่ไปเติม Roblox พี่ล้อเล่นพี่ไม่เติม Roblox เลย โอเค คลิปนี้ ก็มีประมาณนี้เพราะว่าพี่จะต้องไปเล่นอย่างอื่นแล้วนะพี่ขี้เกียจจะเล่น Line Ranger เพราะว่าเกมมันกากนะครับน้องๆโอเค ก็เจอกันคลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็แนะนำนะเพราะพี่ก็ไม่คิดไม่ออกนะจะทำคลิปทำอะไรดีนะหรือจะรีวิวตัวพี่ตัวเก่าพี่ก็มีแหละถ้าน้องๆอยากดูก็บอกพี่แล้วกันพี่จะตัวเก่าเนี่ยไปบุกตบ เหล่า challenger คนอื่นที่มัน เก่งๆนะครับโอเคพี่จะพูดว่ากากๆนะเพราะพี่จะโดนด่ามาว่าเฮ้ยมึงขี้แอคอะไรวะกูไม่ได้แอคนะครับกูโหดจริงอ่ะ <laughs> โอเคคลิปนี้ประมาณนี้พี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับน้องๆอะไรที่มันไม่สุภาพพี่ก็ต้องขอโทษนะเพราะมันแค่คอนเทนต์พูดมันตลกเฉยๆเด้อ สวัสดีครับ see you ครับ see you ครับทุกคน see you.